ศาสตร์ แต่ถ้าเราเราเอาวิทยาศาสตร์ออก แล้วเรามาทำในสิ่งที่บางคนเปิดร้านเสริมสวย เขาก็จะไปน้ำแดงไปถวายหน้าบ้าน หรืออะไรเขาทำเพื่อให้เขาอุ่นใจ มันไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ เขาทำและเขาอุ่นใจทำไป แต่ทำไปแล้วคุณจะมานั่งบอกว่า ก็ฉันทำแล้วอาจารย์เบียร์บอกว่าไม่ดีอ่ะ มันอยู่ที่ปัญญาเราไงคะ ก็เขาบอกไม่ดี แต่เราทำแล้วอุ่นใจไม่ใช่หรอ ปัจเจกปัจจัยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่ามันดีหรือมันถูกหรือมันผิดหรือมันอะไร มันอยู่ที่คุณขณะที่ทำอ่ะ รู้สึกยังไง ถ้าทำแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วรู้สึกว่าจะมีลูกค้าทำไปจ้ะ เพราะอะไร เมื่อคุณสำนึกดี วันนั้นทั้งวันของคุณก็ดี ถ้าคุณรู้สึกว่าการขอบคุณพระอาทิตย์ มันรู้สึกดี ขอบคุณพระอาทิตย์ คุณเก็ตป่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการเอาน้ำแดงไปถวายมันรู้สึกดี ทำไป มันไม่ผิด และก็ไม่ต้องตำหนิคนที่เขามองไม่ไม่ดี เพราะเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้เหมือนเรา เก็ตไหม?